8 แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะคำสัญญานะครับNW Real Estate 78 สัญจรนะครับเมื่อ ช่วง กลางวันที่ผ่านมานะครับ เราถ่ายทำนะครับ คลิปวิดีโอนะครับไลฟ์สดให้ดูนะครับ บ้านทำเลค้าขายนะครับ ใกล้ตัว อำเภอ ภูกระดึงนะครับ ตัว ภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ผมเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ตรงนี้นะครับวิวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็สัญญากันว่าเดี๋ยวจะถ่ายข้างในตัวบ้านให้ชมกันนะครับสำหรับบ้านนะครับ1ชั้นนะครับ เนื้อที่นะครับ110 ตารางวานะครับ2ห้องนอนนะครับ1ห้องนั่งเล่นนะครับ1ห้องน้ำนะครับ แล้วก็จุดเด่นอยู่นะครับที่ พื้นที่ด้านหลังนะครับ เป็นพื้นที่สวนนะครับ ใหญ่ๆกันเลยจุใจกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านพร้อมกันเลยนะครับผม หน้าบ้านเนี่ยนะครับผมก็ สูงกว่าระดับถนนนะครับมากเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นโรงจอดรถนะครับ ที่จอดรถนะครับ ทำหลังคากันสาดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สามารถจอดรถได้หลายคันเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ปัจจุบันนะครับไม่ได้ประกอบธุรกิจอะไรนะครับ แต่ว่า เมื่อก่อนนะครับทางเจ้าของที่นะครับทำเป็นเขาเรียกเป็นร้านเสริมสวยนะครับนี่ครับติด ด้านถนนด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับ ผมฝั่งด้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับว่าเป็นทางที่ออกไปตลาดภูกระดึงนะครับ ตรงนี้นะครับไปศูนย์ราชการนะครับ ห่างประมาณสัก 300 เมตรนะครับ แล้วก็ บรรยากาศดีมากๆครับ ตรงนี้นะครับภูกระดึงนะครับมากๆ เราจอดรถไว้ตรงด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับสามารถออกไปตรงบ้านห้วยส้มได้นะครับ ผมเดี๋ยวเราชมข้างในตัวบ้านกันเลยนะครับผม นี่นะครับเราเข้ามาชมภายในตัวบ้านแล้วนะครับ เข้ามา ใน หน้าบ้านแรกนะครับ ก็จะเป็นนะครับในส่วนของ พื้นที่ของ ห้องนั่งเล่นนะครับหมุนด้านนี้นะครับ เป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีของแถมให้นะครับ คือพัดลมนะครับ ติดตั้งพัดลมนะครับ เพดานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางท่านเจ้าของนะครับ ได้ให้เป็นของแถมนะครับสำหรับผู้ที่ครอบครองนะครับ บ้านหลังนี้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เนื้อที่ 110 ตารางวานะครับ2ห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ1ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่นนะครับ1ห้องน้ำนะครับ ผมทำเลดีมากๆนะครับ เป็นตัวบ้านที่กว้างขวางมากๆนะครับกว้างมากเลยแล้วก็บ้านหลังใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมพื้นที่เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ สูงโปร่งนะครับ ผมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นประตูม้วนนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ผม ก็ มุ้งลวกเหล็กดัดนะครับติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตั้งมุ้งลวกเหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปชมบ้าน ในส่วนของห้องนอนกันเลยนะครับผม สำหรับห้องนอนแรกนะครับก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะครับห้องนอนนี้นะครับก็แถมนะครับเครื่องปรับอากาศนะครับ1เครื่องแล้วก็พร้อมพัดลมนะครับเพดาน1ตัวผมแล้วก็ ภายในนะครับก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมนะครับกว้างขวางมากเลยมีไฟดาวไลท์นะครับ1ดวงตรงนี้นะครับเพื่อให้ความสว่างนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับต้องการนะครับความสว่างมากกว่านี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเจ้าของที่นะครับเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับก็แถมแอร์ให้นะครับแล้วก็มีหน้าต่างขนาดใหญ่อยู่ด้านนี้นะครับผม ซึ่งหน้าต่างขนาดใหญ่นี้ก็มองไปในฝั่งเพื่อนบ้านครับโอ้โหเห็นต้นลำไยของเพื่อนบ้านนะครับลูกดกเลยนะครับผมก็เป็นวิวที่ดีมากๆนะครับสำหรับหน้าต่างนะครับเป็นบานเลื่อนนะครับติดตั้งมุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็บรรยากาศดีมากๆนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็เงียบสงบนะครับเหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวของห้องนอนเองนี่ก็สูงโปร่งโล่งสบายนะครับหายใจสะดวกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมพื้นที่ของ ห้องนอนที่2กันเลยนะครับผม สำหรับห้องนอนที่2นะครับก็เหมือนกับห้องนอนแรกนะครับก็คือเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับรูปห้องนอนก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพดานสูงนะครับผมสำหรับห้องนี้นะครับก็ไม่มีเตียงนะครับเนื่องจากเจ้าของห้องนะครับอาจจะใช้เป็นที่เก็บของนะครับแล้วก็มีหน้าต่าง1บานนะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนกระจกเหล็กดัดนะครับติดมุกเลื่อนเหล็กดัด มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับก็มีวิวของต้นลำไยเพื่อนบ้านครับตรงนี้นะครับผม สูงโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อออกจากห้องนอน2ก็เจอพื้นที่ของห้องครัวนะครับ นี่พื้นที่ของห้องครัวนะครับก็กว้างขวางมากๆเลยนะครับผมก็เป็นที่ประกอบอาหารนะครับแล้วก็ทำ เกี่ยวกับบ้านอาหารนั่งรับประทานอาหารประกอบอาหารนะครับมีซิงค์ล้างจานนะครับเคาน์เตอร์อย่างดีเลยนะครับสูงโปร่งโล่งสบายนะครับใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะครับแล้วก็สามารถเทิร์นทะลุไปด้านหลังได้ด้วยครับสำหรับในส่วนของพื้นที่ห้องครัวนะครับก็มีห้องน้ำอยู่1ห้องนะครับเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับติดตั้งระบบนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับฝักบัวอาบน้ำนะครับแล้วก็โถสุขภาพสุขภัณฑ์นะครับ อ่างล้างหน้านะครับกระจกบานขนาดใหญ่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นห้องน้ำที่สูงโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนั้นนี้คือประตูออกไปสู่หลังบ้านนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวของบ้านนะครับก็เหมาะที่จะทำเกี่ยวกับ ปลูกพืชผลไม้นะครับผักพืชผักสวนครัวได้นะครับผมตรงนี้อยากจะ โชว์เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับคือมีพื้นที่นะครับกว้างขวางเดี๋ยวพาไปชมนะครับพื้นที่สีเขียวด้านหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปหน้าบ้านนะครับเนื่องจากว่ารองเท้าอยู่หน้าบ้านนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้ รับชมกันโดยละเอียดที่สุดนะครับสำหรับคลิปเต็มนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดติดตามเราไว้นะครับเราถ่ายทำตั้งแต่ตัวผานกเขานะครับมาวิ่งมาจนถึงตัวอำเภอดึงนะครับแล้วก็เข้ามาถึงตัวบ้านเลยนะครับผมโดยละเอียดที่สุดนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนเริ่มพรำมาแล้วนะครับฝนเริ่มตกมาแล้วครับชุ่มฉ่ำนะครับสำหรับตัวอำเภอภูกระดึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสวนหลังบ้านกันเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้คือสวนหลังบ้านนะครับก็เป็น ในส่วนของพื้นที่ จอดรถนะครับโอ้โหจอดรถได้หลายคันเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ต่อเติมหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถจอดรถได้หลายคันเลย นะครับผม
แล้วก็
ตรงนี้นะครับพื้นที่ของ โรงจอดรถนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่สีเขียวภายใน หลังบ้านกันเลยนะครับ
ว่าฝนตกแล้วนะคะแล้วก็
สำหรับพื้นที่นะครับภายในหลังบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูกพืชนะครับผักสวนครัวนะครับผม
นั่งเรือมานะคะ ไปนั่งเรือมาที่
ได้มากมายเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ยางแล้วก็มองวิวนะคะภูกระดึงมันสวย
กว้างมากๆเป็นพื้นที่ที่ถมแล้วนะครับผม
คุณผู้ชม เป็นแบบนี้มีโฉนดด้วยชื่อดัง
สามารถปลูกพืชผักผลไม้ได้เยอะมากมายเลยนะครับผม
โทรหาเรานะคะ หรือจะกู้ธนาคารก็ได้นะคะเพราะว่าทำเลดีราคาถูกแล้วก็พร้อมอยู่เจ้าของสร้างอย่างดีเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ เจ้าของนะคะโทรหาเราที่เบอร์06384118หรือว่าจะ add ไลน์ไปเลย06384118นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปโหลดคลิปต่างๆให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่รองเท้า <laughs> ไม่ได้พาขออนุญาตคุณผู้ชมค่ะแบบไม่ได้ใส่รองเท้าเพราะว่า
ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่นะครับที่
รองเท้าอยู่ไว้หน้าบ้านไม่ได้ใส่รองเท้า
สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ
พาไปชมสวนด้านหลัง
ก็เป็นสวนหลังบ้านนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์นะครับเป็นพื้นที่สันทนาการได้มากมายนะครับตอนนี้ทางท่านเจ้าของก็ปลูกเกี่ยวกับกล้วยนะครับผลไม้ต่างๆไว้มากมายเลยนะครับผม
ขอบคุณที่
ส่วนด้านหลังนู้นนะครับจะเป็นพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ พื้นที่สวยๆมากเลยนะครับ ลูกค้าสามารถท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สามารถที่จะกด Subscribe กดติดตามเราไว้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่า เราถ่ายทำไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ในเบื้องต้นนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำนะครับห้วยยางนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ซักล้างนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็เป็นที่พื้นที่ที่กว้างๆนะครับ ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราแถมถังน้ำขนาดใหญ่นะครับ 2,000 ลิตรไว้ให้นะครับ เป็นถังน้ำสำรองนะครับ เก็บน้ำประปาหรือ เก็บน้ำรองน้ำฝนได้นะครับ สามารถติดตั้งปั๊มน้ำเสริมได้นะครับ ต่อระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนพื้นที่ด้านนี้ก็คือพื้นที่ด้านข้างบ้านนะครับ ทางด้านฝั่งขวานะครับ เราก็ติดตั้งนะครับตัว Air Compressor นะครับ1เครื่องตรงนั้นนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เราทำไว้ให้แล้วนะครับ สามารถวางเพิ่มเติมได้ในอีกห้องนอนที่2นะครับผมแล้วก็มีเครื่องกรองน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ1เครื่องร้อยแล้วนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นฝั่งของเพื่อนบ้านนะครับ ก็เป็นสวนผลไม้นะครับสวนลำไยโอ้โหดกมากเลยครับ ตรงนี้นะครับของเพื่อนบ้านนะครับ สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ พี่นายและผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้นะคะทางช่อง NW Real Estate 78 นะคะ พาคุณผู้ชมมาชมบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 110 ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านวงเวียงนะคะ วงเวียนแล้วก็ตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยนะคะ คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้พี่นัทพาคุณผู้ชมชมในตัวบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆเราตั้งอะไรนะเรา วางแผนกันไว้ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมอ่างเก็บน้ำด้วยแต่ฝนตกนะคะคุณผู้ชมค่ะฝนตก
ใช่ค่ะ ฝนตก <laughs> เราฝ่าไปได้ไหมคะ
แล้ว เราฝ่าไม่ได้ค่ะพี่นัทเดี๋ยวคุณผู้ชม
<chuckles> ฝนหนาแน่น <chuckles>
ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมรอชมคลิปเต็มเพราะว่าคลิปเต็มเราไปถ่ายที่อ่างเก็บน้ำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บริเวณนี้นะคะก็ยังอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้านนะ
คือพื้นที่ซักล้างนะครับด้านหลังต่อเติมไว้ให้แล้วครับ
ต่อเติม ใช่ค่ะต่อเติม เป็นพื้นที่ซักล้าง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นครัวแล้วก็มีประตูออกมาด้านนอกนะคะ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นที่ดินจริงๆแปลงนี้จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ เจ้าของที่ดินมา2แปลง ซื้อ2แปลงแล้วก็เอามารวมโฉนดแปลงนี้จะติดถนนซอย ถมสูงเกือบ1เมตรเลยนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้เยอะมากๆเลย จะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ พืชผักสวนครัว ดอกไม้กุหลาบก็ยังมีเลยนะคะพี่นัทแล้วก็มีต้นเข็มสวยๆด้วย
ใช่ครับ
พี่นัทแบบอยากได้ต้นเข็ม <laughs> ใช่
ตรงนี้คือพื้นที่ไฮไลท์ของ ตัวบ้านภูกระดึงมากเลยนะครับเนื่องจากมีพื้นที่สีเขียวของตัวบ้านนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้ขนาดใหญ่นะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับผู้ที่ชอบนะครับเพาะปลูกนะครับพืชผักสวนครัวนะครับ นอกจากตัวบ้านขนาดใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ
เรายังมีพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคร่ับ
ใช
ลูกค้าทุกท่าน
แสดงว่าท่านเจ้าของบ้านให้ความสำคัญนะคะกับพื้นที่ปลูกต้นไม้ เพราะ ทำเป็นสัดส่วนเลยใช่ทำเป็นสัดส่วนเพราะว่าอย่างบ้านของแหม่มนะคะบ้านคุณยายปลูกแบบฟรีสไตล์นะคะอันนั้นคือไม่ได้จัดระเบียบเลยแต่ว่าอันนี้นะคะเขาแยกสัดส่วนอย่างชัดเจนก็คือด้านหลังทำเป็นสวนนะคะแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นพื้นที่บ้านแล้วก็ขายของได้ด้วยนะคะพื้นที่จอดรถก็จัดเป็นด้านข้างนะคะ
สัดส่วนเลยนะครับ <chuckles> นี่นะครับโอ้โฮพื้นที่กวาดจอดรถเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะครับ
ใช่เป็นด้านข้าง ใช่ค่ะ
ปลอดโปร่งเลยนะครับผมสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ในพื้นที่ส่วนนี้มากมายนะครับและที่สำคัญนะครับน้องแหม่มเนื่องจากว่าบ้านนะครับอยู่ใกล้กับตัวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็ใกล้อ่างเก็บน้ำนะครับห้วยยางนะครับทำให้บรรยากาศณจุดๆนี้เนี่ย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สมบูรณ์แบบดีมากๆเย็นสบายมากๆเลย
ใช่ๆราคาบ้านนะคะคุณผู้ชมคะราคาบ้านเนี่ยอาจจะต่ำกว่าราคาที่เจ้าของซื้อที่แล้วมาปลูกบ้านด้วยเพราะเมื่อกี้แหม่มสัมภาษณ์แล้วเจ้าของซื้อที่ดินเปล่าๆมานะคะแล้วก็มาถมดินนะคะถมสูงมากๆเลยถมเต็มพื้นที่ด้วยนะคะตั้งแต่หน้าบ้านแล้วก็จนถึงสวนเลยเฉพาะสวนนะคะถมสูงเกือบมากกว่า50เซนนะคะก็คือสูงกว่าระดับถนนด้านข้างถนนซอย
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหน้านี้ก็ถมแบบสูงกว่าระดับถนนด้านหน้านู้นอีกต่างหากนะคะ ตรงเนี้ยน้ำไม่ท่วมของก็ถมไว้ก่อนเรียบร้อยสำหรับด้านหน้าเนี่ยทำเป็นพื้นที่ค้าขายได้ทำเลขายของได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยครับทำเลค้าขายเลยนะครับตรงนี้ติดถนนเลยนะครับ
อุ๊ย
ด้านนี้นะครับป่าออกทางชุมชนบ้านห้วยส้มนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับก็ออกชุมชนนะครับบ้านวงเวียนภูกระดึงนะครับหรือ
ใช่ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับด้านของตลาดภูกระดึงนะครับตรงด้านนี้นะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับด้านหน้าของบ้านนะครับตัวบ้านนะครับก็ ต่อเติมนะครับหลังคานะครับกันสาดไว้อย่างดีเลยตรงที่น้องแหม่มยืนอยู่
ใช่
ไปคือเมื่อก่อนเนี่ยทางเจ้าของนะครับเปิดร้านเสริมสวยนะครับ
เปิดร้านเสริมสวย ใช่ค่ะตรงนี้คุณผู้ชมจะรื้อออกหรือว่าจะต่อเติมเพิ่มก็ทำได้นะคะแต่ว่ารูปแบบตอนแรกเนี่ยทางเจ้าของเขาเปิดร้านเสริมสวยแต่ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในอีกนิดนึงดีกว่านะครับเดี๋ยวเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยละเอียดนะครับตรงนี้นะครับด้านหน้าบ้านนะครับก็จะทำเป็นประตูม้วนนะครับเหล็กดัด
ได้ค่ะเดี๋ยวแหม่มพาเข้าไปข้างใน ค่ะ ประตูม้วน 2
ใช่ไหมครับสองบานเลยนะครับผม
เป็นประตูม้วน2บานแล้วก็มีกระจกอีกชั้นหนึ่งนะคะ
โอ้กระจกบานเลื่อนนะครับขนาดใหญ่เลย
เป็น ประตูเนี่ยค่ะบานเลื่อนอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะก็เป็นห้องโถงเลยนะคะ
เนี่ยครับเข้ามาเนี่ยก็เจอห้องโถงขนาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะ ใช่ ใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม
ที่น้องแหม่มยืนอยู่นี่ก็คือในส่วนของห้องนั่งเล่นครับซึ่งทางเจ้าของนะครับได้แถมนี่พัดลมเพดานนะครับ
แบบนั่งโซฟา <chuckles> ใช่แถมพัดลมเพดานให้ด้วย
ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเป็นพัดลมนะครับพร้อมไฟนะครับติดตั้งขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในส่วนของแถมนะครับ
ตรง ค่ะ
ลูกค้าสามารถโทรสอบถามเราได้เบื้องต้นนะครับเพราะว่ามีบา
ใช่ เช็กได้ว่าแถมอะไรบ้าง
งอย่างที่เจ้าของไม่
ไม่ได้แถมใช่ค่ะเพราะว่าต้องย้ายไปอยู่อีกบ้านหนึ่งนะคะ
ได้ให้ครับผม ย้ายไปอยู่บ้านหนึ่งนะครับ
แต่ว่าที่แถมเป็นส่วนที่ว่าติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้ารื้อออกจะไม่สวย นะคะ เจ้าของก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆเลย ก็จะแถมเป็นพัดลมเพดานนะคะ
นี่ตรงเลยนะครับพัดลมเพดานนี่นะครับผม
แล้วก็แถมใช่ค่ะแถมแอร์ที่ห้องนอนแรกนะคะพี่นัท
อ๋อมีแอร์ที่ห้องนอนหนึ่งนะครับเนี่ยครับอยากให้ดูนะครับว่าภายในเนี่ยสูงโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะครับผม
มีแอร์ด้วย ใช่ ถูกต้องค่ะ
ก็เงียบสงบนะครับแม้จะอยู่ติดกันเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็เงียบสงบเนื่องจากว่าทางเจ้าของนะครับเป็นผู้ก่อสร้างเองนะครับก็ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างดีแน่นอนนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง นี่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นห้องนอนที่1นะคะ ก็จะแถมแอร์1เครื่อง แถมพัดลมด้วยนะคะ ตรงนี้จะมี ห้องนอนทั้งหมดเนี่ยปูกระเบื้องสีเดียวกัน ห้องโถงห้องนอน1ห้องนอน2เนี่ยเป็น กระเบื้องสีเดียวกัน แล้วก็ประตูบานใหญ่นะคะ ก็คือสะดวกโล่งสบายมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเราเปิดมาก็รู้สึกปลอดโปร่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะคุณผู้ชมมีหน้าต่างทุกห้องนะคะ หน้าต่างเขาเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นกระจกนะคะ เป็นวิวต้นลำไย <laughs> โฟกัสตรงต้นลำไยว้าว
<laughs> โฟกัสคือต้นลำไยที่น้องแหม่มนะครับจ้องอยู่นะครับผม
ใช่เนี่ยน่ากินมาก เดี๋ยวมันจะไปถ่ายรูปกับต้นลำไยด้วย
<laughs> นี่ครับก็ดูต้นลำไย
อันนี้จะเป็นบ้านพร้อมดิน110 ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านวงเวียน ตำบลภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยนะคะ
เลยใช่ครับ
อยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ ใครที่อยากจะมาปีนภูกระดึงบ่อยๆนะคะ
นี
มาซื้อบ้านเลยนะคะมาซื้อบ้านเลยน่าอยู่มาก
่ มาซื้อเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่กับ ชุมชนนะครับคน่ภูกระดึงนะครับเมื่อกี้ได้เราได้สัมผัสกับผู้คนแล้วใจดีมากๆ
ใช ใช่ค่ะบ้านหลังใหญ่ ใจดีมากๆเลยใช่ค่ะ เพราะว่าแบบเคยมาท่องเที่ยวแล้วก็มาทำงานที่นี่ด้วยนะคะ ก็คือมาอยู่แล้วมีความสุขแน่ๆเลยนะคะ บ้านที่ภูกระดึงนะคะ หลังนี้จะเหมาะกับลูกค้านะคะ คุณผู้ชมที่ต้องการความสงบ เพราะว่าเขาจะอยู่เป็นแบบไม่รบกวนซึ่งกันและ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของครัว ด้านนี้จะเป็นครัวนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเก็บอุปกรณ์ แล้วก็โต๊ะทานอาหาร แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้แถมให้คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัว อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็คือแบบนี้เลยนะคะ มีล้างจานนะคะ แล้วก็จะมี ส่วนของห้องน้ำก็ใหญ่กว้างขวางมากๆนะคะ
โอ้โห
สบายๆเลยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ห้องน้ำนี่กว้างขวางมากๆเลยนะครับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็มีฝักบัวแถมให้ฟรีเลยนะคะ ตรงนี้ห้องน้ำกว้างมากนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีประตูที่สามารถออกไปด้านหลัง ก็จะไปเจอกับสวนนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ พร้อมกระจกนะหน้าต่างกระจกแล้วก็จะเป็นเหล็กดัดเป็นมุ้งลวดนะคะเนี่ยค่ะก็จะสะดวกสบายแล้วก็ปลอดโปร่งมากๆเลยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้แปลงนี้นะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ 0638412188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID 0638412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW.Realestate78 นะคะ หากคุณผู้ชมดูคลิปวิดีโอแล้วคุณผู้ชมบอกว่าอยากรู้พิกัด อยากดูรูปแปลงโฉนดที่น้องแหม่มบอกว่าติดถนนสาธารณประโยชน์ 2 ด้านเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะแหม่มมาดูของจริงแล้วนะคะแหม่มสามารถที่จะ บรรยายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเลยนะคะว่าอ๋อด้านหน้านะคะ ติดถนนสาธารณะ 1 แปลงมาแนวยาว แล้วก็ด้านหลังจะเป็นสวนก็ไปติดถนนซอยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยเป็นบ้านของคนอื่นไม่ได้ยาวเท่ากับของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาถึงณช่วงเวลานี้นะครับขอบทุก กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเรานะครับลูกค้าทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถรับชมนะครับคลิปเต็มได้ที่ช่องทางนะครับYouTube ของเรานะครับชื่อช่องว่า NW Real 8 นะครับซึ่งเราถ่ายทำนะครับตั้งแต่ ตรงช่วงผานกเขานะครับวิ่งตรงมาถึงตลาดภูกระดึงแล้วก็มาถึงตัวบ้านหลังนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแหม่มนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ